สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับก็วันนี้ ช่างคมมีตัว แอมป์จิ๋ว ตัวรุ่นใหม่นะครับมาแนะนำนะครับ ก็ นั่นก็คือตัว D800 นะครับ ตัวนี้เนาะ D800 ก็หน้าตากล่องแบบนี้นะครับ220 โวลต์กับไฟ DC ได้นะครับเป็นระบบ 2.1 นะครับ Hi-Fi Bluetooth AMP เนาะ ในตัวรุ่นใหม่ของตระกูล SME นี่เขาจะมี ตัว D800 กับ D900 2 รุ่นนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพามารับชม D800 ก่อนละกันนะครับว่ารายละเอียดตัวชิ้นงานเป็นยังไงและน้ำเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็กล่องจะมาประมาณนี้เนาะนี่ผมแกะไปแล้วล่ะ มันก็เลยเละๆนิดนึง เดี๋ยวมา ดูข้างในตัวชิ้นงานว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะเปิดออกมานะครับ เขาก็จะมี bubble ห่อมาให้นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัว power นี่ครับหน้าตาแบบนี้ สวยงามเลย พร้อมชุดเพจหน้าแล้วก็อุปกรณ์ครบฟังก์ชันนะครับ มีรายละเอียดก็จะมี เดี๋ยววัดขนาดแผ่นให้ดูก่อนนะครับแผ่นรวมนะครับความกว้างเขาจะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกว้างที่ 7.5 เซนนะครับ ยาวรวม 26 เซนนะครับยาวรวมนะครับผมส่วนช่องเพจที่จะเจาะใช้งานอ่ะจะมีความกว้างอยู่ที่ 5.5 นะครับ ถือว่าตัดที่ 6 เลยละกันช่องเพจนะครับแล้วก็ กว้างที่ 20 นะครับ ขอบนี่ถึงขอบนี่ 20 นะครับแล้วก็ขอบบนขอบล่าง6นิ้ว6 เซนนะครับเพื่อนๆเนาะมิติการติดตั้งนะครับผม ก็บอกก่อนว่าราคาที่ได้มา อยู่ที่ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่950นะครับรวมส่ง ประมาณนี้ในแอปส้มแอปม่วงมีนะครับลองไป search หากันดูไม่งั้นก็กดลิงก์ใต้วิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เรามาดูฟังก์ชันข้างหน้ากันดีกว่านะครับ volume ก็จะเป็น แตกต่างจากพวก D10 D100 ทั้งหลายนะครับ เป็นมี volume ใหญ่หลักมาให้สวยงามนะครับ มีย่านความถี่ ของ sub bass เข้ามานะครับ volume sub bass อันนี้เป็นซ้ายขวานะครับเสียงแหลมเสียง เบสในเสียงกลางแล้วก็ volume รวมนะครับผม สามารถใช้ไฟ แบตเตอรี่ได้ที่ 12-19 โวลต์นะครับกระแสเข้านะครับผม ค่าจุแอมป์นี่ก็แนะนำเป็นที่ สัก 6 แอมป์ขึ้นไปแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวมีคู่มืออยู่เขาจะแถมมาให้ แล้วก็ใช้ไฟบ้านได้นะครับในกล่องก็จะมีสายไฟบ้านมาให้ สายไฟบ้านก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ในกล่องนะครับ โอเค แล้วก็ส่วน DC ก็จะเป็นแจ็คตัวนี้แถมมาให้เสียบ กับไฟแบตเตอรี่ถ้าเสียบจากข้างนอกนะครับเพื่อนๆส่วนจะต่อจากข้างในมันก็จะมีจุดจ้ำอยู่เดี๋ยวไปลงรายละเอียดอีกคลิปนึงแล้วกันอันนี้เรามารีวิวตัวชิ้นงานก่อนเนาะ เขาก็จะมีรีโมทมาให้เนาะ รีโมทมาให้นะครับแล้วก็ถ่าน AAA 3A 2 ก้อนนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งาน นี่ <coughs> ขอไทยนะครับเป็นน้ำมูกนิดนึงครับ คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของอุปกรณ์บนหน้าเพจครับ ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับสวิตช์ on off สำหรับ power ไฟบ้านนะไม่ใช่ไฟของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มันเสียบเข้าแล้วก็อาจจะติดได้เลยเนาะ ในแถบด้านบนนี้ก็ มีที่เสียบช่องไมค์2ช่องนะครับ volume ไมค์ echo นะครับ Input เสียงสัญญาณสายสัญญาณนะครับ L กับ R สายสัญญาณเข้านั้นเพื่อนเสียบ USB ได้ค่ะเสียบ TF card ได้นะครับแล้วก็ AUX ก็เสียบได้ ครบชบเลย ส่วน FM ทำได้ไหมตัวนี้ทำได้นะครับ เห็นมี สัญญาณออกตรงนี้อยู่ FM นะครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นพวกปุ่ม อันนี้สัญญาณไฟเนาะแล้วพวกปุ่ม next นะครับถอยหลังบวกเสียงลบเสียง stop เล่นนะครับ LED ไฟเข้าเนาะแบบนี้ กำลังวัตต์ตรงนี้มันเขียนเป็นโมเดลรุ่น D800 ก็จริงแต่ไม่ใช่800 วัตต์นะเพื่อนๆกำลังขับเขาอยู่นี่50 วัตต์ซ้าย50 วัตต์ขวา100 วัตต์ sub นะครับ ก็ sub นี่ตามคู่มือที่เขาให้มาเนี่ยเขา ให้ต่อ ชุดดอกลำโพงนะครับ เขาจะมีบอกอยู่ ชุดดอกลำโพง ฝั่งซ้าย ครับ 4-8 โอห์มฝั่งขวา 4-8 โอห์มนะครับแล้วก็ sub bass 4-8 โอห์มนะครับนั่นแสดงว่า sub bass เราจะใช้ไว้คู่ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้ก็จะมีระบบตัดหรือ ชิปอาจจะไหม้ได้นะครับตรงนี้เนาะ นี่เป็นคู่มือการใช้นะครับว่า ปุ่มนี้ทำอะไรอะไรบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อไปก็ศึกษาได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าแผงวงจรรอบนี้ทำมาค่อนข้างจะดี PC สีดำค่อนข้างจะใหญ่นะครับทำมาได้ดีมากเลยลายปริ้นลายอะไรก็สุดยอดเนาะ ระบบไฟบ้านนี้น่าจะแปลงตัวแปลงไฟที่24 โวลต์กระแสไม่แน่กี่แอมป์ น่าจะ 5-6 แอมป์นะครับไม่เขียนบอกสเปคด้วย capacitor ฝั่งขาเข้า 400 โวลต์ 100 ไมโครฟารัดนะครับมี heat sink ระบายความร้อนสำหรับตัวชิปจะอยู่ใต้ sink ตรงนี้นะครับผมยังไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรเดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูเนาะ capacitor ประจุไฟมีทั้งหมด5ตัวนะครับ1 2 3 4 5เนาะ ก็ในงานอัปเกรดต้องอีกทีนึงขอมาวิจัยก่อนนะครับ รอบนี้ชุดปีใหม่ถ้าเป็นรุ่นก่อนเก่าเนี่ยตั้งแต่ D100 ลงไปเนี่ย ชุด ครอบไมค์ตรงนี้ไม่มีนะลมออกง่ายคราวนี้ทำมาปิดมาถือว่าทำได้ดีนะครับ น่าใช้มากในราคาไม่เกิน 1,000 บาทตัวนี้ โอเคนะครับตัวนี้ต่อไมค์แยกข้างนอกได้ด้วย สวยงามน่าใช้มาก ถือว่าคุ้มค่ากับคนงบน้อยแต่อยากดังนะครับแนะนำอยู่เนาะ ส่วนชิปเดี๋ยวเราจะแกะดูกันนะครับว่าชิปนี้ใช้เบอร์อะไรเดี๋ยวไปแกะดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ดูชิปกันดีกว่าเขาใช้เบอร์อะไร น่าจะติดซิลิโคนมาอยู่เดี๋ยวไม่เป็นไรเรา เอามาวิจัยเราต้องแกะดูนะครับ ตัวนี้สายอะไรเนาะไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวไปดูชิปกันก่อน โอเค แกะมาแล้ว ตัวนี้ เท่าที่ช่างดูจะเป็น ชิปตัวเล็กนะครับนี่ ชิปตัวเล็กที่ ต่อ ไว้ เดี่ยวอย่างที่เขาบอก CO ไม่ควรเกินนะครับ มันมืดอยู่ ตัวนี้ชิปเบอร์ มองไม่เห็นเท่าไหร่ เลือนๆแต่มีรหัสอยู่นะครับเดี๋ยวต้องไป ใช้กล้องขยายส่องดูดีๆกว่านี้นะครับ โอเคนะครับก็ชิปประมวลผลประมาณนี้ อย่างที่เห็นเนาะ มันจะเป็นชิป2ตัว ที่เป็นรุ่นเดียวกับพวกTB21 ชิปเล็ก MT21 ที่เป็นชิปเล็กทั้งหลายนะครับชิปตัวนี้ จะเริ่มต้นที่พวก CS ทั้งหลายแหละกำลังขับก็อยู่ที่ประมาณ200วัตต์นะครับ ชิปตัวหนึ่งขับกลางชิปตัวหนึ่งขับเบสนะครับ ใต้ซิงค์เป็นซิลิโคนแข็งแบบนี้นะครับในการระบายความร้อน ก็ทำมาได้ดีในระดับนี้นะครับ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับการใช้งานก็ง่ายๆเหมือนรุ่นพี่ D100 D10 ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเสียงกันเลยไม่พูดทำเพลงเยอะนะครับ รายละเอียดลึกกว่านี้เดี๋ยว ไปชมกันคลิปหน้าละกันคลิปนี้มารีวิวตัวชิ้นงานกับ น้ำพักน้ำเสียงนะครับ ว่าจะออกมาได้ เหมาะสมหรือไม่เดี๋ยวจะ พิจารณาให้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าสายช่างก็ไม่ได้อุ่นเอียงไปว่าดีหรือไม่ดีดีไม่ดีใน ที่นี้ก็คือตามดุลพินิจของแต่ละบุคคลเนาะส่วนถ้าผมเทสเสร็จแล้วก็เดี๋ยว มา สรุปให้ว่ามันโอเคไหมหรือยังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยเดี๋ยวไปต่อระบบก่อนแล้วฟังเสียงกันนะครับ การต่อชุดลำโพงนะเพื่อนๆก็ เขาจะมีบอกอยู่นะครับหลังบอร์ดเนาะนี่ S ก็คือตรงนี้นะครับ S ลบ S บวกก็คือ ต่อช่องซับเบสนะครับเพื่อนๆ L บวก L ลบนะครับต่อช่อง ซ้ายขวานะครับ R บวก R ลบก็ซ้ายขวาแล้วแต่เราจะซ้ายจะขวาก็ได้นะครับ left ซ้าย right ขวานะครับเนาะ left ซ้าย right ขวาเพื่อนๆ left ซ้ายก็คือช่อง R ช่องซ้าย L ช่องขวานะครับการต่อ ด้านหลังบอร์ดก็จะมีข้อตัวแบบ ขันน็อตประกบยึดแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ต่อปกติแหละเดี๋ยวก็ไป test กันนะครับ ใช้แบตเตอรี่ด้านในนะเพื่อนๆก็จะมีจุดต่ออยู่ตรงนี้นะครับไฟเข้า แบตเตอรี่นะ DC 12 ถึง 19V นะครับก็จะมีบวกลบนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เบ็ด 6S นะครับ 6S 6 แอมป์ขึ้นไปกำลังดีเลยไฟเต็ม ก็ ใช้ต่อตรงเข้าตรงนี้ผ่านสวิตช์มาอีกทีนะครับสวิตช์บนเพจหรือทำเพิ่มนะครับ ส่วนเจ้าตรงนี้ใครจะต่อ LED นี่นะครับ เขาจะเขียนบอกว่า LED ก็มีสัญญาณบวกลบขวาบวกซ้ายลบก็ต่อปกตินะครับ สวิตช์ LED นะครับ LED ก็ ที่เปิด LED ยังไม่มีอาจจะต้องทำสวิตช์ต่อเองนะครับ เดี๋ยวต้องไปไล่ในระบบอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงมันก่อนละกันนะครับงานเดิมๆนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเราเชื่อมต่อสายสัญญาณ ตู้ลำโพงเรียบร้อยนะครับซับเบสเนาะ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ test ระบบใช้ไฟบ้านนะครับรอบนี้ใช้ไฟบ้านก่อนเนาะ ก็ไปลองไป test กันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ ไฟสัญญาณ LED เตือนนะครับ ว่าแอมทำงานแล้วนะครับ ก็เชื่อมบลูทูธได้เลย ชื่อบลูทูธเดี๋ยวมาค้นหาด้วยกันว่ามันชื่ออะไรรุ่นนี้ค้นพบ DA103 นะครับโอเคจับคู่ไปโอเคนะครับใช้งานเรียบร้อย DA103 นะครับชื่อบลูทูธมันเนาะเสียงไม่มี Device is Bluetooth interface fade ไม่มีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเทสเสียงกันเลยลำโพงที่ใช้นะครับผมใช้เป็นดอกลำโพงขนาดซับ HK 100 วัตต์นะครับ 6.5 นิ้วนะครับซับเบสซับเดี่ยวไว้คู่ไม่ใช่เป็นไว้เดี่ยวนะครับ4โอห์ม100 วัตต์ตามสเปค Power Amp เลยแล้วก็เสียงกลาง Platinum X นะครับข้างละ 50 วัตต์ RMS ตามสเปคเลย 100 วัตต์ peak นะครับแหลม 2 นิ้ว HK 20 โอห์ม 4 โอห์ม 20 วัตต์นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไป test เสียงระยะตั้งประมาณ 2 เมตรนะครับเดี๋ยวหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์กันเนาะลอง test กันดูก่อน
Download the app and order now.
ปากกาขึ้นมาจำบันทึกค้างจากหัวใจฝากให้อายพอได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย้อยใส่น้ำกลั้นจากความชอกช้ำมา
ความดังประมาณ 70% นะครับที่เปิดวอลลุ่มหลักไป
ผ่านปี ឆ្នាំទៅបងរំនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចិនក្រុងអូធំអុយបងលីងលឹមតាអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅនំជនឆ្នាំថ្មីចាត់ក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងនំរុង
ซื้ออะไรนะ
DJ Gray, DJ Gray, DJ Gray, DJ Jimmy Pongkalon and DJ 7 Remix.
วอลลุ่มประมาณนี้ สุดไปเลย ทดสอบ นี้ทดสอบระบบไมโครโฟนนะครับ ก็ใช้ได้ 2 ระบบ 2 ไมค์ ปรับ volume เสียงแล้วก็ Echo ได้ ระบบไมค์ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับถือว่าใช้งานได้ดี ก็ไม่มีเสียงจีฮัมไม่มี เสียงหวีดเหมือนรุ่นพวก D10 D100 นะครับ ได้น้ำเสียงที่ค่อนข้างน่าพอใจ โอเคนะครับ Test ระบบ Test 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 1 2 1 2 Echo Test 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 1 Test 1 Test Test 1 2 3 โอเค ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเสียง ใน ระดับราคานี้อุปกรณ์ครบแล้วก็ชุดเพจชุดไมค์ระบบไฟ2ระบบเนี่ยผมมองว่าถือว่าสุดยอดในราคาไม่เกินหลักพันนะครับรุ่นนี้นะครับผม ในงานส่วน Modify Upgrade นี่ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะเดี๋ยวขอวิจัยก่อนสัก 1-2 วันแล้วกันนะครับเพื่อน ก็ใครสนใจรุ่นนี้นะครับสอบถามสั่งซื้อที่แอดไลน์ได้หรือว่า กดลิงก์ได้นะครับผมรุ่นนี้นะครับ D800 กำลังขับ200 วัตต์นะครับ200 วัตต์ ที่ซับเบส100 วัตต์ซ้ายขวา100 วัตต์นะครับอันนี้เป็นวัตต์แท้ของเขาเนาะแต่กำลังไฟจะอยู่ที่ประมาณ800นะครับกำลังไฟกำลังวัตต์อยู่ที่200นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมและติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามงาน Modify ช่างคม Power Sing ต่อไปในคลิปหน้าได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอ จบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ